สหรัฐอเมริกาที่ผมบอกว่าเล่นดี aggressive แต่ทำไมถึงแพ้ถึง 3 ลูกเราไปดูกันเลยครับ
สนับสนุนโดย มีนัทซุปเปอร์ฟู้ด ผู้ผลิตและจำหน่ายกุนเชียงโค้ชธง
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับกับแอนฟิลฮัสดินสุโกกีไปกับช่วงเกาะติดฟุตบอลโลกไปกับโค้ชแอนฟิลนะครับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์หลังเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กาตาร์ 2022 นะครับก็ตอนนี้ได้เข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับก็ทีนี้เราจะมาดูนัดแรกของรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับระหว่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์กับทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับเป็นนัดแรกนะครับก็ผลการแข่งขันนะครับก็ออกมาแล้วนะครับว่าทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับสามารถเอาชนะทีมชาติสหรัฐอเมริกาไป 3-1 จึงทำให้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย แล้วก็ทีมชาติสหรัฐอเมริกาตกรอบไปนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกลยุทธ์แท็กติกของทั้ง2ทีมนะครับว่าทำไมทีมชาติสหรัฐอเมริกาที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมบอกว่าเป็น ชาติที่กลยุทธ์แท็กติกเนี่ยผมรู้สึกชอบเป็นพิเศษนะครับทั้งที่มีความ aggressive มีความดุดันมี transition และ counter pressing แต่ทำไมเขาถึงไม่สามารถต่อกรกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้นั่นเอง โอเคเรามาดูระบบของทั้ง2ทีมนะครับโดยทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับจะมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับหรือว่า 3-4-3 นั่นแหละแล้วก็ในส่วนของทีมชาติสหรัฐนะครับจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับในขณะการเล่นเกมรับเนี่ยก็จะมาในระบบ 4-4-2 Diamond นะครับหรือสลับกับ 4-2-3-1 และในส่วนของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับในช่วงของการป้องกันนะครับจะมาในระบบ 5-4-1 นะครับ โดยเรามาดูในช่วงหัวข้อการบิวอัพหรือการครอบครองบอลของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก่อนนะครับก็ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยในช่วงของการบิวอัพจากแดนที่1เนี่ยหรือว่าแดนที่2เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเป็นพิเศษนะครับเขาก็จะมาในระบบหลัง 3 แต่จะเหมือนบิดออกมาเป็นหลัง 4 โดยใช้เซนเตอร์ฮาล์ฟจากทางฝั่งขวานะครับขยับออกไปเป็นฟูลแบ็กจากทางฝั่งขวาแล้วก็ใช้วิงแบ็กฝั่งซ้ายเนี่ยเติมขึ้นไปในขณะเดียวกันเขาก็จะใช้วิงแบ็กจากทางฝั่งขวานะครับหรือดุมฟรีสนะครับขยับขึ้นไปนะครับเป็นปีกอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ overload ทิ้งพื้นที่แดนบนเนี่ยไปจากทางฝั่งขวานั่นเองและในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะใช้มิดฟิลด์นะครับมิดฟิลด์ตัวรับ2ตัวนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับหรือว่าหน้าต่ำเนี่ยก็ขยับหมุนกันนะครับเป็นมิดฟิลด์3ตัวในการทำการยืนรับ support นะครับก็จะคล้ายๆกับ 4-3-3 นะครับแต่ว่าจะมีปีกทิ้งไว้จากทางฝั่งขวาด้านข้างเนี่ย1ตัวก็คือวิงแบ็กนั่นเอง และในส่วนของทีมชาติสหรัฐนะครับก็ ในขณะการเล่นเกมรับนะครับก็จะใช้วิธีการรับแดนบนหรือ pressing นะครับแน่นอนทีมชาติสหรัฐเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความ aggressive อยู่แล้ว ซึ่งระบบในการเล่นเกมรับแดนบนนะครับก็จะมาในระบบ 4-4-2 Diamond นะครับหรือบางครั้งก็อาจจะสลับมาเป็น 4-2-3-1 นะครับเขาก็จะใช้วิธีการ pressing แดนบนเลยแต่ว่า สาเหตุจากการเสียประตูในลูกแรกของทีมชาติสหรัฐนะครับก็คือมาจากการ pressing นั่นเอง ซึ่งวิธีการ pressing ของทีมชาติสหรัฐนะครับเขาก็ใช้วิธีการ pressing แล้วก็บีบออกไปจากทางด้านข้าง แล้วก็ใช้ฟูลแบ็กทั้งสองข้างในการดันขึ้นมาแล้วก็ตัดบอลนั่นเอง แต่กลายเป็นว่าคุณภาพนักเตะของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับเขามีคุณภาพในการจ่ายบอลและ support เนี่ยค่อนข้างที่จะเหนือกว่าและดีกว่า เขาเลย ทำการ anti-pressing การ pressing ของทีมชาติสหรัฐได้อย่างประสบความสำเร็จนะครับ โดยใช้วิธีการเล่นบอลจังหวะเดียวนะครับ ก็อย่างที่ผมเห็นนะครับ pattern ในการจ่ายบอลก็จะประมาณนี้ เขาก็จะมีมิดฟิลด์นะครับ2ตัวนะครับเบอร์ 8 กับเบอร์ 11 ที่ยืนทำมุมระยะ support เนี่ยประมาณนี้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ทั้ง 2 รูปเลย เขาจะใช้เซนเตอร์แบ็กนะครับจากทางฝั่งซ้าย แล้วก็วิงแบ็กที่ดันขึ้นไปเนี่ยร่วมเล่นจากทางด้านข้าง แล้วก็จะมีหน้าเป้า 2 ตัวในการ วิ่งนะครับทะแยงนะครับเพื่อที่จะสร้าง timing ในการเข้าทำในการโจมตี หลังจากเขาใช้ฟุตบอลจังหวะเดียวนะครับในขณะเดียวกันที่ทีมชาติสหรัฐเขาใช้ฟูลแบ็กเนี่ยดันขึ้นไปเนี่ยจึงทำให้มีพื้นที่หลังลายของฟูลแบ็กเนี่ยว่างนะครับก็จะคล้ายๆกับเหลือผู้เล่นนะครับฝ่ายรับแค่ 2 ตัวนะครับก็ถ้ารวมหมายเลข 3 ด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็จะดันขึ้นไปสูงเพื่อที่จะรอตัดบอลทั้งสองข้างเลย จึงทำให้พื้นที่ด้านข้างกับพื้นที่ half space เนี่ยมีว่างนะครับทำให้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยโจมตีแล้วก็เข้าทำเป็นประตูแรกนั่นเอง พอเข้าสู่แดนที่3นะครับของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเขาจะใช้ในระบบ 3-4-1-2 มันก็จะมีหน้าต่ำนะครับหรือมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับยืนอยู่ในระหว่างลายเกมรับแดนกลางและแดนกลางของทีมชาติสหรัฐนะครับก็จะยืนอยู่ในพื้นที่หน้าลายเหมือนเป็นผู้เล่นที่ false nine โดยอัตโนมัตินั่นเอง ในขณะเดียวกันเขาจะใช้หน้าเป้า 2 ตัวกับหน้าต่ำตัวเนี้ยหมุนเวียนเปลี่ยนกันโดยที่ต้องทิ้งผู้เล่นเนี่ย ไว้ในพื้นที่หน้าลายของ back four ของทีมชาติสหรัฐเนี่ย1ตัวนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาจะโจมตีจากทางด้านข้างนะครับทั้งสองข้างเลย แต่ส่วนใหญ่จะขึ้นจากทางฝั่งขวาซะส่วนใหญ่ โดยมีดุมฟรีที่มีความเร็วและความแข็งแรงนะครับ ซึ่งลูกแรกก็โจมตีได้นะครับจากการใช้วิงแบ็กนะครับเติมขึ้นไปและโจมตีจากพื้นที่ช่องว่างของระหว่างลายเกมรับแดนล่างและแดนกลางของสหรัฐเนี่ยแล้วก็ยิงจากนอกกรอบเขตโทษนะครับ ซึ่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขามี คุณภาพผู้เล่นที่ ในการจบสกอร์เนี่ยได้ดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ โอเคก็ pattern การโจมตีของทีมชาติฮอลแลนด์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีไม่เยอะสักเท่าไหร่นักนะครับ ก็คราวนี้เราจะมาดูในส่วนของทีมชาติสหรัฐกันดีกว่า ในส่วนของทีมชาติสหรัฐนะครับ ในขณะทำการเล่นเกมรับแดนบนนะครับ ก็จะมาในระบบ 4-4-2 Diamond นะครับ ก็จะเป็น 4-1-3-2นั่นแหละ แล้วสลับกับ 4-2-3-1 แต่ว่าในบางครั้งก็จะเป็น 4-4-2 Diamond ซะส่วนใหญ่นะครับ โดย การ pressing โดยใช้ 4-4-2 Diamond นะครับเขาก็จะใช้วิงฟูลแบ็กทั้งสองข้างเนี่ยในการรอตัดบอลจากทางพื้นที่ด้านข้าง ในการ ตัดบอลและก็ transition จากรับเป็นรุกนั่นเอง ซึ่งเห็นไหมฮะเขาจะมีวิธีการ pressing แบบนี้ ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะมี มิดฟิลด์ทั้งสองข้างนะครับเบอร์ 7 กับเบอร์ 11 เนี่ยทำการขยับ shape ออกมานะครับหรือว่าไอ้มุม diamond เนี่ยไอ้สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเนี่ยเขาก็จะขยับมุมออกมาทางด้านข้างในกรณีถ้าเขาสามารถกำหนดทิศทางการจ่ายบอล ของทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะใช้หมายเลข 7 นะครับ หรือหมายเลข 11 ในการออกไปทำการป้องกันหรือ pressing นะครับและใช้ฟูลแบ็กอีกตัวนึงเนี่ยเพื่อที่จะสร้างสถานการณ์2ต่อ1นะครับสาเหตุที่ว่าทำไมเนเธอร์แลนด์ถึงสามารถ anti pressing การ pressing ของทีมชาติสหรัฐได้เนี่ยแน่นอนครับเพราะว่าจากทางฝั่งขวาเนี่ยเขามีผู้เล่นจากทางด้านข้าง2ตัว โดยมีเซนเตอร์ฮาล์ฟจากทางฝั่งขวานะครับที่ขยับมาเป็นฟูลแบ็กและมีดุมฟรีนะครับที่มีวิงแบ็กจากทางฝั่งขวาเนี่ยขึ้นเป็นปีกเนี่ยจึงทำให้มีปริมาณผู้เล่นเนี่ย2คน จึงทำให้เกิดสถานการณ์2ต่อ2ซึ่งในบางครั้งอาจจะมีมิดฟิลด์นะครับหมายเลข 10นะครับหรือว่าคลาสเซนเนี่ยขยับเข้ามาร่วมเล่นบ้างเป็น3ต่อ2นั่นเองแต่ทางฝั่งซ้ายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นักเพราะว่าอาจจะอยู่ในสถานการณ์2ต่อ1นะครับส่วนใหญ่ <coughs> โดยในส่วนหัวข้อเกมรุกนะครับของทีมชาติสหรัฐนะครับก็จะมาในระบบ 4-3-3 build up เหมือนกันนะครับใช้บอล possession โดยกลยุทธ์วิธีแรกของเขานะครับเขาก็จะใช้ full back จากทางฝั่งขวานะครับขยับเข้ามานะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับอีกตัวหนึ่งหรือที่เราเรียกกันว่า invert full back นะครับเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณผู้เล่นแดนกลางนะครับเพื่อที่จะไม่ได้จ่ายบอลในแดนกลางนะครับแต่ว่าทำให้ปริมาณผู้เล่นของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับอยู่ในแดนกลางให้หมดเลยและทำให้ทีมชาติสหรัฐเนี่ยสามารถถ่ายบอลออกไปให้ปีกหมายเลข 11 ที่ยืนถ่างอยู่นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะมี ทางฝั่งซ้ายนะครับเขาจะใช้ปีกซ้ายนะครับของปูลิสิตนะครับก็อาจจะมีขยับ drop ลงมาเพื่อที่จะ support ร่วมเล่นจากทางฝั่งซ้ายบ้างแล้วก็อาจจะใช้มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเพื่อที่จะขึ้นเติมไปในพื้นที่ half space เพื่อที่จะทดแทนตำแหน่งของปูลิสิตที่ทำการลงมา support ในพื้นที่แดนนั้นนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยการเล่นเกมรับของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับเขาจะมาในระบบ 5-2-1-2 ในขณะการเล่นเกมรับนะครับก็จะเห็นได้ว่าเขาจะมีผู้เล่น 5 คนในพื้นที่ลายลึกและพื้นที่ half space เนี่ยค่อนข้างเยอะจึงทำให้การพาบอลจากแดนที่ 1 ไปสู่แดนที่2เนี่ยและแดนที่ 3 ของทีมชาติสหรัฐเนี่ยในพื้นที่ลายลึกและพื้นที่ half space เนี่ยจะทำได้ค่อนข้างยากนะครับ ทีมชาติสหรัฐเขาเลยแก้ปัญหาด้วยวิธีการใช้มิดฟิลด์ตัวรับนะครับขยับลงมาเป็น false six นะครับหรือว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับตัวที่ 3 บางทีก็อาจจะลงมาเป็นเซนเตอร์ตัวกลางบ้างอาจจะเป็นฝั่งซ้ายบ้างฝั่งขวาบ้างในกรณีที่เขาดันฟูลแบ็กขึ้นไปเติมในพื้นที่ด้านข้างหรือ overload ในพื้นที่ด้านข้างนั่นเอง เห็นไหมฮะจะทำให้เห็นว่าผู้เล่นในแดนกลางของทีมชาติสหรัฐเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะมีฟูลแบ็กมิดฟิลด์ตัวรุกและก็ปีกทั้งสองข้างนะครับก็จะมียืนทำมุมระยะ support เนี่ย3คนเป็นมุมสามเหลี่ยมนะครับอาจจะมีสลับเปลี่ยนตำแหน่งฟุตบอล rotation บ้างนะครับตามตำแหน่งทั่วไปเขาก็จะสลับหมุนเวียนนะครับบางทีฟูลแบ็กก็ขึ้นไปตำแหน่งปีกบ้างมิดฟิลด์ขึ้นไปเป็นแบ็กบ้างก็แล้วแต่นะครับแต่สุดท้ายก็คือเขาจะเน้นโจมตีจากทางด้านข้างซะส่วนใหญ่ แต่ปัญหาของทีมชาติสหรัฐนะครับก็คือพอมันมีปริมาณผู้เล่นด้านข้างเยอะมากเนี่ยพอเสีย เสียการครอบครองบอลนะครับของทีมชาติสหรัฐเนี่ยทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับก็มีการนำหัวข้อของ transition นะครับจากรับเป็นรุกนะครับมาใช้ด้วยซึ่งมันทำได้ง่ายมากนะครับเพราะว่าปริมาณผู้เล่นในแดนกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากบวกกับพื้นที่ด้านข้างทั้งสองข้างในขณะที่ทีมชาติสหรัฐเนี่ยดันฟูลแบ็กขึ้นไปแล้วเนี่ยจึงทำให้มีพื้นที่ลายลึกและพื้นที่ด้านข้างเนี่ยค่อนข้างเยอะและทำให้การ transition จากรับเป็นรุกของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ทำได้ง่ายและมีประสิทธิภาพมากเลยนะครับซึ่งพอเข้าสู่แดนสุดท้ายนะครับของทีมชาติสหรัฐนะครับก็จะใช้กลยุทธ์วิธีเดิมนะครับเขาก็จะ overload ผู้เล่นนะครับไปในพื้นที่ด้านข้างนะครับจึงทำให้มีผู้เล่นในแดนกลางค่อนข้างน้อยเว้นแต่ว่าเขาจะใช้มิดฟิลด์ตัวรับนะครับที่ลงมาเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวที่3เนี่ยทดแทนนะครับเหมือนเป็นหลัง 3 อีกแบบหนึ่งนะครับและก็เหมือนเดิมนะครับเขาใช้วิธีการเอาฟูลแบ็กมิดฟิลด์ตัวรุกและก็ปีกนะครับร่วมเล่นกันในพื้นที่ half space และพื้นที่ด้านข้างทั้งสองข้าง แล้วก็จะใช้ผู้เล่นที่อยู่ในระหว่างแดนแบ็ก5เนี่ยหรือว่าหลัง 5 ของทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยในการโจมตีโดยวิ่งทะแยงออกจากพื้นที่ half space เพื่อที่จะรับบอลนะครับและก็โจมตีไปนั่นเองแต่ในขณะเดียวกันนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับพื้นที่ด้านข้างเนี่ยในแดนล่างของทีมชาติสหรัฐเนี่ยค่อนข้างที่จะโล่งแล้วก็กว้างมากนะครับจึงทำให้ มิดฟิลด์ทั้ง 2 ตัวและหน้าเป้าทั้ง 2 ตัวของทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยถ้าหากตัดบอลได้หรือป้องกันได้เนี่ยและทำการ transition นะครับจากรับเป็นรุกเนี่ยก็จะมีพื้นที่ในการโจมตีเนี่ยค่อนข้างมากนะครับซึ่ง สุดท้ายนะครับในช่วงสุดท้ายเนี่ยของทีมชาติสหรัฐเนี่ย ฟูลแบ็กทั้งสองข้างนะครับเขาใช้ พลังงานในการเติมนะครับทั้งเกมรุกและเกมรับค่อนข้างมากจึงทำให้ อาจจะมี พลังงานในการใช้จ่ายของเขาในช่วงท้ายเกมเนี่ยน้อยนะครับแล้วก็หมดนะครับจึงทำให้ประสิทธิภาพในการโจมตีหรือในการ transition จากรับเป็นรุกของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ทำออกมาได้ดีกว่านั่นเองนะครับและในขณะเดียวกันทีมชาติสหรัฐก็ยังคงยึดคอนเซปต์ในเรื่องของการ transition จากรับเป็นรุกและรุกเป็นรับนะครับหรือว่า counter pressing นะครับแต่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาก็มีในส่วนนี้เหมือนกันจึงทำให้ พอมัน transition มันใกล้ๆเคียงกันเนี่ยต้องมาดูที่ว่าตำแหน่งการยืนและพื้นที่ในการใช้ประโยชน์จากการ transition นะครับซึ่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยทำออกมาได้ดีกว่าและในอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในพื้นที่แดนสุดท้ายนะครับคุณภาพในการจบสกอร์หรือในพื้นที่แดนสุดท้ายของทีมชาติสหรัฐเนี่ยเนื่องด้วยจากคุณภาพนักเตะของผู้เล่นในพื้นที่แดนสุดท้ายของทีมชาติสหรัฐเนี่ยอาจจะไม่มีคุณภาพมากพอจึงทำให้การจบสกอร์เนี่ยไม่เป็นไปดั่งใจที่ตั้งเอาไว้ของทีมชาติสหรัฐนะครับแต่ในส่วนของทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขามีคุณภาพนักเตะในการจบสกอร์ได้เฉียบขาดแล้วก็เฉียบคมมากกว่าจึงทำให้ผลแพ้ชนะนะครับหรือว่าผู้ชนะเนี่ยตกเป็นของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมเพื่อที่จะทำคลิปใหม่ๆจนถึงแมตช์สุดท้ายของฟุตบอลโลกที่กาตาร์ 2022 ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย มีนัทซุปเปอร์ฟู้ดผู้ผลิตและจำหน่ายกุนเชียงโค้ดทง